ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบจำ มันก็เลยทำให้เวลาทำโจทย์เนี่ยเราก็จะงงแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆเลยครับ สวัสดีครับ ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ไมโควิดม สี่ สายวิทย์คณิตโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ รู้สึกยังไงกับวิชาเคมีใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออวิชาเคมีอ่ะมันยากนะ เราจะทำได้หรือเปล่า มันต้องจำเยอะมากๆเลยครับ เวลาเราเรียนลึกขึ้นเนี่ยเราต้องใช้ตารางธาตุใช่ไหมครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบจำ มันก็เลยทำให้เวลาทำโจทย์เนี่ยเราก็จะงงแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆเลยครับ เวลาเรียนกับพี่กัปตันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าพี่กัปตันเนี่ยเป็นคนตลกครับ แล้วก็เวลาเรียนเนี่ยทำให้เราเนี่ยเรียนแล้วก็สนุกไปกับมันครับ พี่กัปตันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีทริคต่างๆนะครับในการจำครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์ แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังลังเลนะครับว่าจะลงเรียนดีหรือเปล่านะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเวลามาเรียนเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกสนุกมากๆครับ สนุกกว่าที่เพื่อนๆคิดอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับทั้งความรู้นะครับ ได้ทริคต่างๆนะครับที่พี่กัปตันสอนนะครับนำไปปรับใช้กับโจทย์ แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าใจในเนื้อหาวิชาเคมีได้มากยิ่งขึ้นครับ เออแล้วก็อยากบอกกับเพื่อนๆเลยว่าการจ่ายเงินหรือว่าเสียเงินมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับกับการเรียนในครั้งนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากบอกกับเพื่อนๆไว้ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจ